ขอเชิญร่วมบุญ สร้างสถานสาธารณกุศล ที่สำหรับบำบัดฟื้นฟูสุขภาพ และปฏิบัติธรรม ธรรมจารี ณ วัดสระแก้ว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ ในโครงการอโรคยาอาศรม ด้วยเป้าหมายเป็นศูนย์ดูแลสุขภาพแบบครบวงจร ด้วยสมุนไพรไทย ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจไปพร้อมกัน ด้วยการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแบบธรรมจารี จึงขอเชิญชวนทุกท่าน ร่วมเป็นสะพานบุญ สมทบทุนสร้างอโรคยาอาศรม ด้วยการบูชาวัตถุมงคล ร่วมบุญตั้งแต่ 500 บาทขึ้นไป ท่านจะได้รับแหวนสิริโภคานมาสโย เป็นแหวนทองแดงเนื้อนาค หลวงพ่อสุพัฒน์รุ่นที่ 1 พร้อมกับกำไลประคำ ไม้มงคล 5 ชนิด เป็นสิริมงคลกับท่านและครอบครัว สมทบทุน 500 บาท สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทร 081 112 5355 หรือ 056 271 011 ร่วมเป็นสะพานบุญ สร้างเพื่อการกุศล ให้การดูแลสุขภาพของท่าน จบ ครบวงจร ที่อโรคยาอาศรม วัดสระแก้ว อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์